โอเค สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวหลบแสงหน่อย เดี๋ยวหัวมันจะเลื่อมมาก อ่า ได้ไหม โอเคนะครับ ช่วงนี้กระแส ชายแดนก็มานะครับ แต่ว่าเกษตรกรเราช่วงนี้นะครับ ปรับปรุงข้อมูลการปลูกนะครับ หลายๆคนน่าจะหว่านข้าวกันแล้วนะครับ จากประสบการณ์นะครับที่ลงทะเบียนไปเมื่อ วาน ก่อนนะครับ อืมนะครับ ก็ก่อนหน้านี้พยายามเข้าแล้วนะครับ แอปมันยังใช้งานไม่ได้ ซึ่งเมื่อวานก่อนเนี่ยลองแล้ว โอเค ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็สิ่งที่เรานะครับจำเป็นจะต้องเตรียมนะครับ มีอะไรบ้างนะ รูปภาพนะครับ ไปถ่ายไว้ เอาจริงๆแล้วก็คือเอาโทรศัพท์เรานี่แหละ ถ้าเราสามารถที่จะทำเองได้นะครับ เราก็เอาโทรศัพท์เราเองเนี่ย ไป เก็บภาพนะครับ แล้วก็ไปทำที่ทุ่งนาเลยนะครับ ถ่ายรูปทำอะไรที่ทุ่งนาเลย แต่สำหรับผมเนี่ยก็คือว่า ญาติพี่น้อง นะครับไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยถนัดนะครับ ตัวผมเองนะครับ ก็ เกษตรกร ติดเดียวนะครับ ก็ ทำกับเขาเหมือนกันนะครับ แต่แต่ว่า ให้ทาง ญาตินะครับที่อยู่ หน้างานจริงเนี่ยส่งรูปภาพมาให้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีขั้นตอนเรื่องของการเก็บภาพแล้วก็ ระบุตำแหน่งนะครับที่ แปลงปลูกนะครับ ที่มันจะเกี่ยวข้องกับในระบบนะ แต่ถ้าทำไม่ได้นะครับ ผมก็ทำแบบนี้มาหลายปีอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้ทำได้เหมือนกัน ก็มันอาจจะเกี่ยวเรื่องกับของ เกษตรหมู่บ้านเกษตรตำบลเขานะครับ ที่เขาโอเคนะครับ รับรองให้เราได้นะครับ ก็มันก็คงจะจบที่ตรงนั้นนะครับ แต่ในส่วนของเรื่องการส่งข้อมูลนะครับ ปรับปรุงทะเบียนเกษตรเนี่ยก็คืออ่ะเราน่าจะให้ ลูกหลานนะครับ พี่น้องที่เขาถนัดนะที่เขาสามารถทำได้นะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ให้เขาทำให้นะครับ ผมเองก็ทำให้นะครับสามบ้านนะก็ มีอะไรอ่าหนึ่งแหละต้องรู้นะครับว่าเราจะปลูกอะไรนะครับ ข้อมูลคร่าวๆคือตั้งแต่วันที่ปลูกนะครับ วันที่ปลูกเนี่ยก็จะ ปลูกไปแล้วสิบห้าวันนะครับ หลังจากปลูกไปแล้วสิบห้าวันเนี่ยก็คือเราก็ไปเก็บภาพนะครับ ถึงจะใช้ตามเงื่อนไขเขานะครับ วันนี้ปลูกนะครับ อายุเก็บเกี่ยวนะครับ ทราบคร่าวๆนะครับ แล้วก็ผลผลิตที่คาดว่าจะได้นะครับ ก็ระบุมานะครับ ต่อไร่ได้กี่ตันนะครับทำไปกี่ไร่ทั้งหมดนะครับ ก็ระบุไป นะครับก็ คร่าวๆก็จะประมาณนั้นข้อมูลเข้าไปนะครับไม่มีอะไรนะครับ สำหรับคนที่ ยังไม่เคยก็นะครับไป ดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็ไป ลงทะเบียนนะครับเลขรหัสนะครับก็น่าจะเป็นเลข ทะเบียนเกษตรนั่นแหละนะครับก็เอาทั้ง user ทั้ง password ก็คือเลขเดียวกันเลยนะครับในช่วงแรกนะครับ ผมก็ใช้เลขนี้ประจำนะครับก็มานะครับ มาที่ แป๊บหนึ่งนะครับ